นี่น้อง LUKA นะคะ LUKA เพศเมียนะคะ เพศเมีย ออกแนวขี้กลัวหน่อยเนาะ อุ้ยเปื้อนจังเลยเนาะตัวน่ะ เปื้อน ตรงท้องอะ่ะ เปื้อนโคลนเหรอ เปื้อนอะไร เปื้อน ช่วงนี้ฝนตกนะคะ อาจจะมีแบบเปื้อนๆหน่อย เด็กๆออกมาเดินเล่นข้างนอก ดูด้านข้างลำตัวค่ะ จุดจะไม่ค่อยเยอะมากนะคะ น้อง LUKA ตัวนี้ก็หัวสวยกะโหลกสวย หูสวย ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้หน้าหวานนะ ดูทรงแล้วนี่ ดูทรงแล้วสวย หูสวย ย้อยสวย นี่แหละ นี่แหละ ยกหูอย่างนี้แหละลูก ได้ ระวังตกนะ ระวังตกนะ มาดู โอโอ วัยรุ่นทะเลาะกัน อันนี้ตรงท้องนะคะ จะไม่ค่อยมีจุดนะคะ ดูหลัง คันนี้ดูหลัง ดูหลังนี่ค่อนข้างจุดน้อยนะคะ แต่ว่าหน้าหวานนะน้องพี่สไตล์ค่ะ พี่สไตล์ LUKA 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 นี่อยากลงมาเล่นเด็ก อยากลงมาเล่นเด็ก อ้าว ตามสไตล์ฟรีสไตล์ ด้านข้างหน่อย ด้านข้างหน่อย โชว์ตัวด้านข้างหน่อยสิ แหม ใส่หางดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะ โอเคพอแล้วค่ะ